สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมิตา ศรีเนตร ชื่อเล่นชื่อว่ากีตาร์ อยู่คณะศิลปศาสตร์ สาขาศึกษาศาสตร์ วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ วันนี้นะคะกีตาร์ก็จะมาตอบคำถาม Q&A ในหัวข้อเรื่อง ภัยทางเพศในโลกออนไลน์ค่ะ จะมีคำถามอะไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ความหมายเกี่ยวกับภัยทางเพศในโลกออนไลน์ ภัยทางเพศในโลกออนไลน์ หมายถึง การกระทำใด ๆ ในช่องทางการสื่อสารดิจิทัล ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศ ที่ทำต่อคนอื่นที่เขารับรู้ได้ว่า ละเมิด ไม่ต้องการ ไม่ยินยอม ไม่พร้อม หรือแม้แต่ยินยอมในชั่วขณะนั้น ในสถานการณ์นั้น แต่หากส่งผลกระทบเชิงลบต่อผู้ถูกกระทำ ถือว่าเป็นภัยทางเพศในโลกออนไลน์เช่นกันค่ะ ตัวอย่างเกี่ยวกับภัยทางเพศในโลกออนไลน์ และผลกระทบที่เกิดขึ้น ตัวอย่างภัยทางเพศในโลกออนไลน์ที่จะหยิบยกมาพูดในวันนี้นะคะ คือการล้อเลียนร่างกาย การล้อเลียนเพศสภาพ โดยการคอมเมนต์ลวนลามทางเพศ การเล่าเรื่องโจ๊ก การขอทำกิจกรรมทางเพศกับบุคคลอื่นในโลกออนไลน์นะคะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้ผู้อื่นหรือเหยื่อรู้สึกอับอายต่อสังคมรอบข้าง ขาดความมั่นใจในตนเอง เกิดปัญหาการเป็นโรคซึมเศร้า และท้ายที่สุดนะคะ เกิดการฆ่าตัวตาย ข้อควรปฏิบัติในการป้องกันภัยทางเพศในโลกออนไลน์ 1. ไม่บอกข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ชื่อโรงเรียนให้แก่บุคคลอื่นที่รู้จักผ่านอินเทอร์เน็ต 2. แจ้งให้ผู้ปกครองทราบทันทีที่พบข้อมูลหรือรูปภาพใด ๆ บนอินเทอร์เน็ต ที่หยาบคายไม่เหมาะสม 3. ไม่ไปพบบุคคลใดก็ตามที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ต โดยไม่ขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อน 4. ไม่ส่งรูปหรือสิ่งของใด ๆ ให้แก่ผู้อื่นที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ต โดยไม่ได้ขออนุญาตจากผู้ปกครองก่อน อยากฝากอะไรถึงวัยรุ่นหรือสังคมเกี่ยวกับภัยทางเพศในโลกออนไลน์ โดยส่วนตัวนะคะ อยากฝากให้ทุกคนที่ใช้สื่อในโลกออนไลน์ มีสติ รู้คิด รู้ทำตลอดการใช้งานบนสื่อออนไลน์ และควรมีความรู้ในการใช้สื่อ ใช้สื่ออย่างไรให้ปลอดภัย ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของภัยทางเพศในโลกออนไลน์ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการตอบคำถาม Q&A ในหัวข้อเรื่อง ภัยทางเพศในโลกออนไลน์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ